แล้วครับถึงแล้วครับ พี่ไปพังงาวันที่10ไหมไม่รู้เหมือนกันนะไปไหนไม่รู้ครับ
ไปงาพังครับ
ไปงาพังไปพังงา
ไปงาพังครับ
ไปภูเก็ต
เป็ดกูครับ
ไปกระบี่
บีกะ
อีกา
คนมาดูไปหมดแล้ว
เฮ้ย
ใช่ อาจารย์สกลมาไม่มาครับเตียงหักไปนะครับ
ไป
ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันน้องเขานอนกับใคร
แม่งเรียนที่อะไรกันไม่รู้เนี่ย
นะครับไปกินแล้วผมกินอิ่มแล้วข้าวรถไฟพอไปเดียวได้ป่ะเอ้ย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 ป้าป้า เอออะไรกับฝรั่งมีคนส่งรถไฟมาให้แล้วข้าต้องลองเบาๆ
เอาดี
ก็เหมือน
ในรถเหรอ
แมนวันนี้เพื่อนเราอะ
มั่วข้าไม่เคยหลับ
พี่เต้วรากร
เออไม่เป็นไรเราเขาเรียกว่าพี่เต้พี่เต้
เจอกันที่พัทยา
ผมชื่อเต้นะครับทุกคนผมไม่ได้ชื่อเต้
เต้ไอเต้ไอเต้วรากร
พักห้องละกี่คนครับผมพัก3 คนครับ
ไอ้
อยู่กันชิวๆ
เสียเลย น่านบอกว่าสาวๆน่านน่ะทักหน่อยทักหน่อย อย่าให้พี่บังต้อง
เราจะใช่คนอิสลามไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่อิสลามน้องพักกับใครบ้างครับนุชนาวหลังครับ
สู้หลาย อยู่สามคนไม่ได้ไปป๊อกไอมีอยู่สามคนคือไลฟ์ป๊อปไนท์
ไปกลางเดือนนะไปกลางเดือนธันวาครับ
ไปไหนเพื่อน
ไปซ้อมบอลไปแล้ว
ไปนะ
ซ้อมเหมือน
น้อง
ซ้อมได้เลย จริง น่านสวยไหมคะเขาบอกว่าน่านสวยไหมบัง
ไม่สวยครับ ยังไม่เห็น
สอนเหนืองามนอ น่านขาวมากนะ
วังอะไรนะ
เขาบอกว่าใคร
สาวเหนือ
บังนุชบอกว่า ใครที่อยู่จังหวัดน่านทักไอจีนุชไปได้เลยครับ
มาเลยมาเลยเด้งมาให้ไวเลย
นุชบอกว่าทักไอจีนุชไปได้เลย
จะอู้จะอี้
<laughs> รถไฟมาไปแถวไหนป่า E I E I O นี่ครับเสื้อผมเพื่อนผมใส่เสื้อสุดซี่สุดซี่สุด
ใจเย็นใจเย็น
เรียกคนจังหวัดแล้วรถไฟ <laughs> จะไปรถไฟ จันทบุรีครับ คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคนมากๆเลย
คนดูบอกคนดูมาหาหน่อยดิ
เออคนดูมาหาพวกผมหน่อยได้ไหม
ใช่
ใจเย็นหมู
อยู่น่านเนี่ย
อยู่น่านด้วยทุกคนใครอยู่น่านบ้างเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพื่อ
ใครอยู่น่านบ้างครับทุกคน เขาบอกว่าที่ไหนครับบังที่ไหนวะ
บางไม่รู้เหมือนกันเนี่ยมาอยู่ห้องเช่าใครก็ไม่รู้
เออตรงนี้มันคือที่ไหนวะเนี่ย
น่าจะอยู่แบบนอกเมืองบ้าง
เออน่าจะนอกเมืองเพราะไม่มี
เจอกันที่พัทยา
ใกล้ๆนี้มันไม่มีเซเว่นกับร้านค้าเลยอะ
หงองจะแบบไม่อยู่เมือง
เออเขาบอกว่าปัวอำเภอปัวครับนั่นแหละมาหาพวกผมหน่อย รีบๆมาเลย
บัวปัวถูกต้อง
ปัว
บัว ปัว
อำเภอปัวใช่ใช่ใช่ใครอยู่อำเภอปัวมั้งครับมาหาพวกผมหน่อย
จริงจริงสาวๆด้วยนะ
แข่ง พูดภาษาใต้เลย ไม่มาหาบังนุชหน่อยบังนุชอยากจะอำเภอปัวมันเจริญเอาดีอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ข้าไม่รู้ดิ ฮะ ดูใน Google Map ได้ปะ
ผมกินจนไม่อยากผมกินจนจะเป็นเกาไอ้เกาแล้วเนี่ยเการักตัวเองนะ
เยโด
<laughs> มันจะโดนอะไรวะ
ให้น้อย
I don't need one. I don't need one.
เขาบอกตรง location มา
Run away.
ใครเป็นผู้ หญิงหรือผู้ชาย
I'll be made to say.
ผู้หญิงเพื่อน
จริงเปล่า
อืม
ไม่ใช่บางนุชละบางหวัง
<laughs> มาสระบุรีไปครับวันที่7ผมไปเตะเชียงรายครับไม่ได้ไปครับสระบุรี ส่งโลมาด่วนเลยครับได้ครับ เอา location หรือว่าโลมาครับ โลมาที่บิวบองไง เคยเห็นป่ะ พี่จังหวัดอะไรผมอยู่น่านนะทุกคนแน่ใจผมไม่อยู่ที่ไหนอ๋อ
เจะอู้เจะอี้
มาเชียงรายวันไหนมาเชียงรายเตะ แข่งวันนี้เสร็จอะครับ วันนี้เสร็จแล้วก็ น่าจะไปเลยครับ
น่าจะเดินทางอยู่
เมื่อสุพรรณวันไหนวันที่19 20ตั้งแต่มีไปเตะที่จังหวัดเลยไหมไม่มีแล้ว กินแล้วครับกินข้าวไปกินขนมจีน กินขนมจีนกับข้าวมันไก่ ไม่ได้ไปสระบุรีครับวันที่7ไม่ได้ไปครับ บินกลับวันไหนครับโอ้โห ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเลยว่าบินกลับวันไหน น่าจะนานอยู่อ่ะพี่ ไปก่อนนะครับเจอกันนะเจอกันทุกคน มาฟังงานวันไหนไม่รู้ครับ ไปเจอผมไม่ไปวันที่25เดือนนี้แหละครับ ว่าไปเที่ยวในป่านี่ใหญ่ใหญ่อ๋อไอ้ตะนาวไอ้ตะนาวตะนาว
ปับปับ
ป่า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 
ปับปับ
ฝากจุ๊บนาว หน่อยบังหน่อยเอาแก้มมานี่มาเอาแก้มมานี่มา เตะกี่โมงเตะบ่าย 3ครับปวดโอ้โหยังไม่ปวดเลยปวดเข่าอ่ะปวดเข่าปวดเข่า
ปะโค อะ
ปวดเข่า
ปะโคอะ
ปวดเข่าเด้อตอนนี้ปวดเข่า คนดู18,000จะ20,000แล้วไปดูเพื่อนหน่อยเตียงหักแล้วปล่อยเลยครับผมว่าโดนยายกลอาละวาดเนี่ยแหละดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะหนองฟานเลยอะ มายังไม่ถึงชั่วโมงเนาะไอ้เหี้ย <laughs> ข้าวของเขาพังหมดแล้ว
บ่นเลยวะฮะ
เสียจริงกี่บาทครับ เสียจริง
บ่ายสองก็ต้องไปดิเพื่อนใช่ปะ
ใช่ไปเชียงรายมัน
อาบน้ำปะเพื่อน
อัพเที่ยงแบบ
อาบเที่ยงเหรอ
อี
เพื่อนอาบยังอาบแต่เช้าแล้วใช่ปะ
ก 7 นาที ใช่เป็นอีก7 นาทีอาบน้ำ
แต่เหงื่อมันออกนะ
โดนตีแน่พวก
ขึ้นเครื่องก็ปวดหัวนะ
ผมไม่โดนหรอกครับผมไม่ได้นอนห้องนู้นกัน น่าจะพวกมันน่าจะโดน ไม่นอนไม่อยู่เตยจะเหงาไหม เหงาครับเหงาเหงาเหงาครับเย้ยังไม่มีความเขิน <laughs> มีความเขินเฉย
คืออะไรคืออะไรเอาใครคืออะไร
เย้
คืออะไร
มีความเขินเฉย
มั่ว
อากาศกี่องศาครับ19ครับ
โคตรมั่ว
18 19 องศา
โคตรมั่ว
เขาบอกว่าดังถึงอเมริกาเลยนะ
เชโด
เย้ดู น้องละกี่คนครับมันแล้วแต่ครับว่าจะนอนห้องกี่คน ที่มองดูหน้าเธอ จิตใจตอนเธอ
เดี๋ยวดูแบบปี
บักผี
โอ้เพลงนี้ไม่อยากฟัง
เขาว่าหน้าตาเองอะก็ไม่ได้แย่นะเว้ย
ด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับว่าเจ็บหรือเปล่าได้ลงแป๊บเดียวเองผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาไม่รู้ครับผมบอกเร็วจัง
คนไทยคนไหนสมองเอ๋อคุณอาจจะขาดโอเมก้า3แบบไม่รู้ตัว
แค่เธอมีแค่เธอ ทุกคนเดี๋ยวผมสุ่มคนดูเข้าเดี๋ยว รู้สึกเหงาจัดตอนนี้ เดี๋ยวเชิญคนดูเข้าเดี๋ยวสุ่มแบบสุ่ม พร้อมบ่ ทุกคนพร้อมไหมครับ ไม่ง่วงหรอง่วงอยู่ครับ พักที่เดียวนะพักที่เดียวกันครับ มาภาคใต้วันไหน พัทยา พัทยา
เฮ้ยมั่ว
ทุกคนครับหมวกนะครับทุกคนอย่าลืมไปซื้อนะครับหมวก ทุกคนซื้อแค่กับพี่ผมนะ อย่าไปซื้อกับเพจอื่นนะเพจอื่นมันไม่ใช่ครับ มันมั่วเพจอื่นมั่วนะครับ เพจมีพี่ตั้มกับพี่เดียนะครับสองคนนี้ที่เป็นผู้ขาย แต่คนอื่นผมไม่รู้แล้วนะครับทุกคน ที่ผมลงไอจีไว้ที่ อินสตาแกรมของเขาสองคนพี่ตั้มกับพี่เดีย สองคนนี้ ไอ้พี่ไหนแฟนผมอยู่ไหนแฟนผมยังไม่เข้ามาเลย มาแข่งที่สุรินทร์ไหมน้าเขาบอกว่ามีมาแข่งที่สุรินทร์ไหม
บะหมี่
บ่มีนะบ่มี สุพรรณมาวันไหนครับ18 19 20 ครับ
พัทยาเอคือเธอน้องนั้นที่เรานัดกันมา
เมื่อวานพี่ไปแข่งที่ไหนเมื่อวานไปแข่งที่ท่าข้ามมาครับ โอ้เด้อ ไหนเชิญปิ่นโตใครครับไหนพี่ปิ่นโตเข้ามาดูเหรอ ไหนอยู่ไหนอะพี่ปิ่นโตอยู่ไหนอะ ไหนผมยังไม่เห็นเลยพี่ปิ่นโตอยู่ไหน ก็จะเยอะ ไหนพี่ปิ่นโตอยู่ไหนไหนไหน เขาเข้ามาดูผมด้วยเหรอ
เจอกันที่พัทยา จะได้จำได้ไหมทางเพชรที่พัทยาไอ้ตัวคือสาวตอนนั้นที่เรานัดกันมา ใครเคาะวะ ใครวะ
เอาดิเขามาดูผมเหรอ
อะไร ฮะ ใช่เหรอ เฮ้ยฮะ เขาไปสนามแล้ว เออ มึงนอนห้องไหน ห้องใหญ่เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเขาไปไหนมาเพื่อน
เจอกันที่พัทยา
โอ้น่าจะ30,000แล้วว่ะเพื่อน
เอาดี
28,000แล้ว
เชโด
แชร์ เดี๋ยวเขาบอกว่ามีใครมามั่ง เขาบอกว่าพี่ปิ่นโตมาดู ไหนยังไม่เห็นเลย แข่งบ่ายสามครับบ่ายสามโมงครับ เดี๋ยวเจอพี่ผักบุ้งหน่อยเอาแฟนผมมาดูอ่ะ ทำไมผมไม่เห็นเลยวะ ซีกับตันไปไหนครับ เข้า เดินไม่ไหวครับซี ก็เลยมาไม่ได้ก็เลยนอนอยู่หอ กับพีคสองคน นี่ไม่ผมกดเชิญใครไม่ได้เลยผมขอดูหน่อยว่ามีใครบ้าง เต็มร้อยไหมวันนี้ไม่เต็มร้อยครับได้แค่ 70% น่าจะ 70% พี่น่าใส่เบอร์แล้วเบอร์ 7ครับ โอ้ยประวาน
พี่ประวานมา
ขอบคุณครับผมครับประมาณนั้นครับ พี่ปูเป้ไปไหนมาเนาะนาวเนาะ
อืม
พี่ปูเป้
เฮ้ยอะไรวิ่งเล่นนะ
ที่มันส่งกันนั้นนี่ไง
โอ้เพื่อนไม่ทีนี้ไม่ขอบคุณค่าเลยอ่ะ
รถไฟบอบไปเที่ยวในป่านไอ้ไงไอ้ไงอ๋อจะกระป้าป้าจะกระป้าป้าจะกระป้าป้า
เฮ้ย
มันส่งกันไหน
เดี๋ยวมาตูส่งถ้าส่งหมาชิบะไปให้แล้วเมื่อกี้
เอาดิ
เพื่อนก็ไม่ดูอ่ะ
ก็ไม่ส่งชิบะมา
ใช่
ส่งแกล้งๆอีกชิบะอู้มัน200เลย
ดูดิอันแรก
ส่งดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
300ครับ
อันนี้พอ โอ้หนึ่งอันนั่งเหรอ
แล้วก็เพื่อน
ขอบคุณครับเจ้านาวขอบคุณครับ โอ้ดูจะนาวเปโอ้จะนาวเป
ดอกละ100อ่ะ
ดอกละ1 บาทเลย <laughs> นาวเปนะครับนาวเปดูดีดูดีดูความเป
ดอกละ100 ครับ
ดูความเปครับดูความเขาครับ แฟนเพื่อนก็ดูอยู่ในอะไรดิ
หมู่
เอาจริง สมัครกับพี่ตั้มไปแล้วได้ครับอย่าไปสั่งกับคนอื่นนะครับสั่งแค่กับพี่ผมแล้วก็แฟนพี่ผม แฟนข้าครับ